สวัสดีค่ะคุณผู้ชมที่ติดตามช่องโบศรีบีพีฟาร์มนะคะวันนี้โบก็จะ มาตอบคำถามนะคะเพราะว่าคุณผู้ชมนะคะก็ inbox เข้ามาทาง Facebook เยอะมากนะคะหลังจากที่โบได้ลงคลิป การเพาะเมล็ดผักชีลงไปนะคะก็ถือว่าให้การตอบรับที่ดีมากๆเลยนะคะหลายท่านก็บอกว่าชอบนะคะเพราะว่า เขาเพาะง่ายนะคะไม่ต้อง หลายขั้นตอนเหมือนที่เราเคยทำมาครั้งก่อนนะคะเพราะว่า ครั้งก่อนนะคะก่อนที่จะลงคลิปนี้โบก็ได้ทำเป็นคลิปปลูก เมล็ดผักชีไว้นะคะซึ่งมันก็จะมีขั้นตอนก็คือ ทั้งแช่เมล็ดแล้วก็ รอให้เขางอกรอให้เขางอกแล้วเราค่อยมาปักลง ในฟองน้ำนะคะก็มันจะยุ่งยากนะคะแล้วก็หลายขั้นตอนขึ้นไปนะคะ วันนี้โบก็เลยรวมคำถามนะคะมาประมาณ 8-9 คำถามนะคะที่จะมาตอบให้คุณผู้ชมได้รับฟังกันนะคะอันนี้โบก็ได้เขียนมาไว้นะคะเพราะว่า มันเยอะเดี๋ยวกลัวจำไม่ได้นะคะเดี๋ยวโบจะมาเริ่มที่ขั้น คำถามแรกกันเลยนะคะ สำหรับการเพาะเมล็ดเนี้ย เราต้องแช่น้ำไหมนะคะซึ่งที่โบทำนะคะโบไม่ได้แช่น้ำเลยนะคะเราใช้วิธีการคือบุเมล็ดนะคะแล้วก็ หว่านลงในฟองน้ำได้เลยนะคะ แล้วก็2นะคะไม่บดเมล็ดได้ไหมนะคะ ไม่บดเมล็ดได้ไหมเนี่ยก็คือถ้าคุณผู้ชมสังเกตดูนะคะเมล็ดหนึ่งของผักเมล็ดผักชีนะคะก็จะมีหลายแฉกมากๆเลยนะคะถ้าเราบุเมล็ดก่อนเราก็จะได้ต้น ผักชีที่ได้เยอะขึ้นนะคะแล้วถ้าเราไม่บุเนี่ย มันก็จะเบียดกันออกมานะคะเดี๋ยวโบกำลังทำแบบไม่บุเมล็ดอยู่นะคะเดี๋ยวรอให้ เขาเป็นยังไงเดี๋ยวโบจะมาอัปเดตให้ดูอีกทีนึงนะคะแต่ว่าถ้าระบุเมล็ดเราก็จะได้ต้นที่เยอะขึ้นมากกว่าและอัตราการ รอดเขาก็จะเยอะมากกว่านะคะ มาต่อที่คำถามที่3นะคะก็ลืมใช่ไหม ถาดที่ใส่น้ำไว้ต้องเอาออกหรือว่าทิ้งไว้ทั้ง5วันเลยนะคะคุณผู้ชมจะเห็นว่าขั้นตอนที่โบ หว่านเมล็ดเสร็จแล้วนะคะโบก็จะใช้ถาด ที่ใส่น้ำนะคะวางทับลงไปบนเมล็ดบนฟองน้ำนะคะ โบก็จะทิ้งไว้แบบนั้นก็คือ5วันเลยนะคะค่อยมาเปิดเข้าทีนึงแล้วก็โบจะไม่ได้เติมน้ำในฟองน้ำนั่นอีกก็คือเติมครั้งเดียวตอนที่เรา หว่านนั่นก็คือเติมครั้งเดียวเลย หาอะไรปิดไว้แล้วเรามาเปิดดูทีเดียวก็คือ5วันนะคะ ใน5วันนั้นน่ะ คุณผู้ชมจะเปิดดูก็ได้นะคะจะเปิดดูก็ได้ว่าเมล็ดเรางอกไหมเมล็ดเราเป็นยังไงถ้าเขางอกแล้วหรือว่าเขาทิ่มลงไปในฟองน้ำเยอะมากแล้วอาจจะไม่รอถึง5วันก็ได้ก็ 3-4 วันถ้าเขาทิ่มลงไปทั้งหมดนะคะแล้วก็ยกออกมาเปิดไว้ให้เขารับแสงนะคะแต่ยังไม่เอาออกแดดนะคะให้เขารับแสง เอาไว้ในร่มแล้วก็ให้แสงเขามากระทบเฉยๆนะคะ แต่ไม่ได้โดนแดดนะคะ หรือว่าถ้าจะ ไม่มีที่วางนะคะ เราก็วางไว้ที่แดดอ่อนๆก็ได้แค่ช่วงประมาณตอนเช้าแดดส่องถึงอย่างเงี้ยก็ไม่เป็นไรนะคะ แล้วก็4นะคะ ใส่ปุ๋ยกี่ซีซีนะคะ อันนี้ตอนที่โบทำนะคะ โบใช้แค่3ซีซีนะคะ ซึ่งเวลาปลูกไปปลูกมาคือตอนนี้เนี่ยคุณผู้ชมถ้ามองจากกล้องก็จะเห็นว่าใบเขามีลักษณะที่เหลืองนะคะ ซึ่งตัวจริงๆเขาก็เหลืองนะคะ ก็เลย สรุปโบให้สรุปคลิปนี้ก็เลยก็แล้วกันนะคะ ว่าถ้าใส่5ซีซีจะพอดีมากกว่านะคะ ถ้าดูตาเปล่าเขาก็จะเหลืองๆนะคะเนี่ยดูในกล้องก็ยังเหลืองนะคะ เพราะว่าตัวนี้โบใส่แค่3ซีซีนะคะ ถ้าให้คุณผู้ชมใส่ตั้งแต่ครั้งแรกถ้ามาดูคลิปนี้ก่อนนะคะ ก็ใส่ไปเลย5ซีซีนะคะ ก็จะได้ไม่ต้องเติมปุ๋ย ให้เขาอีกรอบนะคะ ถ้าเขาเหลืองแบบนี้เขาจะเขียวชอุ่มขึ้นมาเองเลยนะคะ แล้วก็กี่วันเก็บนะคะ 20 วันขึ้นไปเขาก็สามารถเก็บได้แล้วนะคะ แต่ว่าถ้าใครอยากให้เขาต้นโตขึ้นมาอีกนะคะ ก็สามารถที่จะเอาไว้ถึง 30 วันได้เลย อันนี้ก็แค่ประมาณ ที่โบลงไว้ล่าสุดนะ20 วันนะคะ ก็นับมาจนถึงวันนี้นะคะ ก็22 23 วันเองนี่เขา พุ่มใหญ่มากๆ คือต้นใหญ่มากๆ คือเก็บทานได้แล้วนะคะ ก็คือ 20 วันก็ทานได้นะคะ คำถามที่6นะคะต้องเปลี่ยนน้ำหรือเปล่านะคะ ตั้งแต่โบปลูกมาโบยังไม่ได้เปลี่ยนเลยนะคะ ซึ่ง เขาก็ยัง อยู่ได้นะคะ ไม่เกิดอาการรากเน่าใดๆทั้งสิ้นเนี่ย รากเขาก็เป็นสีปกติเลยนะคะ เขาอาจจะเป็นสีชมพูนะคะ เพราะว่าปุ๋ยของเขาก็มีลักษณะที่จะแดงและรากเขามีลักษณะที่จะขาว พอโดนกันกับปุ๋ยเขาอาจจะมีลักษณะสีชมพูนะคะ จับแบบนี้ก็ไม่มีหลุดลุ่ยนะคะ ก็สามารถใช้ได้นะคะ โดยไม่ต้อง เปลี่ยนน้ำเลยนะคะ ถ้าน้ำเขาลดเราก็แค่เติมน้ำเข้าไปนะคะ ในการเติมน้ำเข้าไปนะคะ เติมน้ำเท่าไหร่ก็เติมปุ๋ยตามอัตราส่วนเท่านั้นนะคะ สมมติว่าเราเติม ถ้าเรากะระยะไม่ได้ว่าเราจะเติมที่เราเติมลงไปมันกี่ลิตรให้เราหา ที่ตวงนะคะ หรือว่าใช้เป็นขวดลิตรก็ได้นะคะ มาใส่น้ำแล้วก็ค่อยเทลงไปนะคะ ใส่ไปกี่ขวดกี่ลิตรก็ใส่ปุ๋ยตามอัตราส่วนนั้นนะคะ ใส่ไป2ลิตรก็ใช้ปุ๋ยอัตราส่วน5ซีซีต่อน้ำ1ลิตร แสดงว่าถ้าเราเติมไป2ลิตร ปุ๋ยแล้วก็เพิ่มไปอีก10ซีซีนะคะ อย่างนี้เป็นต้น เติมน้ำเท่าไหร่ก็เติมปุ๋ยตามอัตราส่วนเท่านั้นนะคะ คำถามที่ 7 นะคะ ถ้า เราตัดเขาแล้วเราจะยังสามารถเก็บทานได้อีกไหมนะคะ เดี๋ยวเอาให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ เนี่ย ที่โบพาทำเขาก็จะมีลักษณะที่จะยืดขึ้นมาลำต้นเขาจะยืดขึ้นมานะคะทรงพุ่มเขาจะอยู่ตรงนี้ถ้าอยากจะเก็บทานได้เรื่อยๆนะคะให้คุณผู้ชมตัดทานช่วงนี้ของเขานะคะถ้าเราตัดตรงต้นมาเลยเขาก็จะไม่งอกนะคะให้ตัดตรง เนี่ยเดี๋ยวนะคะ อาจจะตะกุกตะกักหน่อย แบบนี้ ถ้าเราตัดตรงนี้มันก็จะไม่งอกเก็บไม่ทานไม่ได้อีกนะคะถ้าเราตัดตรงนี้ เขาก็ยังจะสามารถที่จะงอกขึ้นมาใหม่เพราะว่าเขามีตรงนี้ นะคะที่จะงอกขึ้นมาใหม่ นะคะแล้วก็เติมน้ำเติมปุ๋ยไปเรื่อยๆแล้วก็เก็บทานไปเรื่อยๆนะคะจนกว่าเขาจะแก่เลยนะคะก็สามารถทำได้เหมือนกันนะคะเพราะว่ารอบก่อนที่โบปลูกโบก็ทำแบบนี้นะคะตัด เติมน้ำแล้วก็ทานได้เรื่อยๆนะคะ คำถามข้อที่8นะคะ ถ้าไม่มีโรงเรือนจะปลูกได้ไหมนะคะ อันนี้โบก็ปลูกกลางแจ้งเลยนะคะไม่มีโรงเรือนนะคะโรงเรือนมีเฉพาะฝั่งนั้นที่เป็นผักสลัดนะคะตัวนี้ผักสลัดบางชนิดโบก็ปลูกนอกโรงเรือนเหมือนกันนะคะผักไทยของเราเขาชอบแดดอยู่แล้วนะคะยิ่งแดดเขาก็จะยิ่งแข็งแรงนะคะสามารถปลูกได้เลยนะคะแต่ว่าก็จะมีข้อระวังอยู่เหมือนกันกับผักสลัดเลยก็คือกลัวรากเขาเน่าเฉยๆแล้วก็พยายาม ขอโทษค่ะแล้วก็พยายาม ทำเหมือนกันกับผักสลัดก็คือให้อากาศหรือว่าออกซิเจนเขานะคะสัปดาห์ละ2ครั้งก็ได้นะคะก็คือการใช้อะไรตีน้ำก็ได้นะคะตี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 น้ำ แรงๆให้เพิ่มอากาศให้เขาเขาก็จะเจริญเติบโตได้ดีรากเขาก็จะไม่ค่อยเน่านะคะหรือว่าเป็นการระบายความร้อนออกจากภายในกล่องก็ได้นะคะตัวนี้ก็ จะทำให้ รากของเขาไม่เน่าแล้วก็เราจะปลูกกลางแจ้งได้อย่างปลอดภัยนะคะ คำถามข้อที่ 9 นะคะ ข้อสุดท้ายนะคะ เราปลูกแบบนี้ถ้าเราเก็บทานมันจะอันตรายไหมนะคะซึ่งตัวนี้ก็เป็นข้อถกเถียงกันเยอะมากๆเลยนะคะสำหรับการ ปลูกผักแบบไฮโดรโปนิกนะคะ ซึ่ง อันนี้โบให้เขาเรียกว่าอะไร ตอบคำถามแบบ ความรู้สึกตัวเองมากกว่านะคะ ยังไงดี <laughs> ส่วนตัวโบเองโบคิดว่าไม่อันตรายนะคะซึ่ง ในการปลูกในดินในอะไรต่างๆเขาก็มี ธาตุอาหารต่างๆที่เขาเกิดเป็นเคมีอยู่แล้วใช่ไหมคะเพื่อที่จะให้ พืชนั้นดูดซึมขึ้นมาสังเคราะห์นะคะอันนี้ก็โบไม่ได้พูดแบบ อวยในผักที่ตัวเองปลูกก็แล้วกันนะคะอาจจะเป็นความเข้าใจของโบนะคะคือโบคิดว่ามันไม่อันตรายนะคะเพราะว่า อย่างอื่นนั่นนู่นนี่นะคะผักที่เราซื้อมาจากโน่นจากนี่นะคะเราไม่รู้ว่า เขาปลูกยังไงบ้างนะคะก็คือตัวนี้โบไม่ได้ใช้สารพิษในการพ่นนะคะในการพ่นหรือว่าในการ ใช้ในการกำจัดศัตรูพืชนะคะแต่ว่าถ้าเป็นปุ๋ยเคมีใช่เป็นปุ๋ยเคมีจริงๆนะคะซึ่งเป็นธาตุอาหารที่ ผัก เราต้องการนะคะเราใช้ในปริมาณที่พอเหมาะนะคะไม่ใส่เข้มจนเกินไปแล้วบ้านเราก็แดดมากๆเลยนะคะสารที่ทุกคนกลัวก็คือน่าจะเป็นไนเตรตนะคะซึ่งในลึกๆตัวนี้โบจะไม่พูดถึงนะคะเพราะว่า ยังศึกษาไม่จริงจังตรงนั้นนะคะยังศึกษาแบบไม่ได้ท่องแท้ไม่ได้แบบ รู้ลึกรู้จริงเดี๋ยวพูดไปเดี๋ยวจะผิด จากหลักการอะไรของเขานะคะ อัน ก็ให้ทุกคนไปหา <laughs> ดูนะคะท่านที่เป็นนักวิชาการพูดดีกว่าจะได้เข้าใจในเรื่องนี้นะคะแต่ว่าถ้าใครอยากแบบ คนที่บอกว่ามันอันตรายนะคะเราก็ไม่ซื้อของพวกนี้นะคะสำหรับใครที่แบบว่ามันก็ยังสามารถทานได้ข้าวต่างๆนานานะคะเขาก็ใช้ปุ๋ยในการ เพิ่มธาตุอาหารในดินอย่างนี้เหมือนกันนะคะ ก็ไม่รู้ว่าจะพูดยังไงนะคะแต่ว่าก็นั่นแหละ ก็ตามที่ทุกคนเข้าใจเลยนะคะ แล้วเราจะไม่ไปบังคับให้เขาเชื่อเราทั้งหมดไม่ได้นะคะ ก็แล้วแต่ว่าเขาจะ เชื่อยังไงมานะคะแล้วก็เขาจะศึกษายังไงมานะคะเราว่าเราไม่อันตรายแล้วก็ เนี่ยโบก็ปลูกทานเองนะคะเพราะว่าโบปลูกในดินแล้วมันไม่สวยนะคะโบใช้แค่ดินนะคะแล้วก็เป็นมูลสัตว์อย่างเงี้ยมันก็ ไม่ได้สวยนะคะเพราะว่าโบก็ไม่ได้ขยันจะรดน้ำอะไรประมาณนั้นก็เลยได้มาเจอแบบปลูกไฮโดรโปนิกอย่างเงี้ยเราปลูกทิ้งไว้แบบนี้นะคะเขาก็สามารถที่จะเก็บทานได้ตลอดเลยนะคะ โอเคสำหรับวันนี้ก็มาตอบคำถามแล้วก็อาจจะมีนอกเรื่องนะคะสำหรับข้อมูลที่โบให้ไปนะคะอาจจะมีทั้งถูกทั้งผิดนะคะก็ให้คุณผู้ชมพิจารณาดูพิจารณาไปด้วยกันก็แล้วกันนะคะถ้าอยากมี อันไหนที่ชี้แนะก็ชี้แนะได้นะคะแต่เราจะไม่แซะกันนะคะเพราะว่าถ้าใครแซะมาโบก็แซะกลับเหมือนกันนะคะ ปลูก ทุกคนสะดวกแบบไหนก็ปลูกแบบนั้นสะดวกในดินก็ ปลูกในดินทานนะคะโอเคสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามรับชมค่ะขอ ให้คุณผู้ชมปลูกผักอย่างมีความสุขก็แล้วกันนะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ